หนึ่งบวกสี่ได้เท่าไหร่คะ
หนึ่งบวกสี่ได้ห้า
โอเค
สี่ กับห้า
โอเคเก่งมากค่ะ
หนึ่งบวกโฟได้กับห้า
อ่ะมาด่านด่านต่อไปค่ะ อะไรบวกอะไรนะด่านนี้
อะไรอ่ะ
เตรียมตัวกดลูกโป่งค่ะมันเป็นด่านพิเศษค่ะเก็บแต้ม
แต่เด็กกันเลย
ด่านต่อไปค่ะ หนึ่งบวกสามได้เท่าไหร่คะ
สี่
โอเคค่ะ
บวกสามกับ
ว้าว
จะพูดเอง
โฟพูดด้วยโฟ
หรือ
โฟ
วัน บววันบววัน
โอเคด่านต่อไปค่ะ
เตรียมปิดอันนี้เปล่า
ด่านต่อไปจ้าเร็วๆ อะไรบวกอะไรนะ หนึ่งบวกสองได้เท่าไหร่คะ โอเคค่ะ
รองเท้าใหญ่รองเท้าเล็ก
มันง่ายไปไหมในลูกเกมนี้
ไม่ได้ง่าย
มันหนูทำได้ตลอดเลย
ไม่ได้แต่เราก็เอายากยากแล้ว <laughs>
สี่บวกหนึ่งได้เท่าไหร่คะ
ได้ค่ะ อันนี้ง่ายเกินไปใช่ไหม
อืม ขนาดไหนคะ
เดี๋ยว นี้ มัน
ด่านอะไรนะช้อปปิ้ง
อันนี้ก็ยาก ด่านช้อปปิ้งไม่ได้ยินเกมนะ
อืม
ช้อปปิ้ง หาตังก่อนห้าบวกสองได้เจ็ด
สองได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ
คิดนะแม่มันยากมากจนหนูจนหนูตอบไม่ได้หนูคิด
อืม ด่านต่อไปจ้า
ได้ไอติม
ไอติมมาแล้วค่ะ สิบลบหกได้เท่าไหร่คะ
สี่ลบหกได้ห้า
ไม่มีห้าค่ะลองลบยกนิ้วแล้วลบให้ดูหน่อยค่ะ ยกนิ้วไว้แล้วลบให้ดูหน่อยค่ะ
สี่
ลบลบหกค่ะ
ลบ
ลบหกค่ะ
หกกี่นาที
โอเคค่ะ
ให้เขาก็กดกดให้หนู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 ก็ไม่กดตามเขาหนูดักก่อน
อืม อ่าเราเอาขนมลงมาลูก
อืม
ขนมลงมาเก่งมาก
ตอบเปล่าๆได้
ได้ไหนคะ
อืมดีอ่ะ
เก่งค่ะ ได้อะไรมาขนมเค้ก
ถ้าเขาไปจ่ายตังค์แล้ว
อืม
จะหยุดจ่ายให้มัน
กี่บาทนะแพงไหมลูก
ไม่แพงหรอก
เราเขาคิดเงินก่อนนะจ๊ะ เราไปคิดเงินยังไงคะ ว้าวไอติมขึ้นด้วยอุ๊ยติดไปแล้ว สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า บวกหกเท่ากับหกเท่ากับหกบาทค่ะ
ไม่แพงหรอก
ขอหกบาทได้ค่ะ
เป็นแค่
ไหนไหนเราเอาหกบาทจะเอาอะไรจ่ายมั่ง
อันนี้ถึงหนึ่ง
อืม ครบแล้วค่ะ
หกบาทนะ
อืม
ไม่จ่ายไปหกบาทนะไม่จ่ายไปสองอันไม่ใช่สอง
หกบาทมันก็หนึ่งหนูจ่ายเหรียญบาทแล้วก็
นี้
แบงค์ห้าบาทเมื่อกี้ลูก
แต่ห้าบาทหรอ
ได้แล้วหกบาทแล้วค่ะ อ้าวจบด่านหรือยังดูสิ
อย่าง
ไหนดูที่ด่านอะไรอีก
การเก็บ นี่มี มีแต่ขนม
เก้าลบแปดได้อะไรคะ
อืม ก็ลบแปดแล้ว ได้ห้า
ลองยกนิ้วมาลบดีๆค่ะ
ไม่ได้ห้า ดูนะ หนูกดอะ ไม่กดตามเขา ก
ลบ็แปดค่ะ
ก็ เดียว แปดได้หนึ่ง
โอเคค่ะเก่งมาก เก่งมาก อันต่อไปจะเก็บเค้กลงมา ต่อไปเราจะไปหาแซนด์วิชกัน
อืมตัดดีกว่า
ฮะไม่ทันโบกเล็บไม่ทันโบกด้วยนิ้วเลย
มันง่ายไง
ไปหาขนมเค้กให้ไฟชิ้นหนึ่งค่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่จ้า
อืม
ว้าว เค้กมาจาก เอาขนมเค้กลงมาด้วยค่ะ โอเค เป็นตะกร้าค่ะ อืม เก่งมากลูกคิดตังค์ แล้วลงคิดตังค์ก่อนจ้ะ
อันนี้ ไม่
ใจเย็นๆค่ะค่อยๆกดค่ะ สิบห้าบวกสี่ได้เท่าไหร่คะ แปดสิบเก้าค่ะ
เดี๋ยวก่อนจ่ายหน่อย
อ่ะเดี๋ยวที่หนึ่งไว้จ่ายยังไงสิบเก้า
อืม เรียน
ขาดอีกกี่บาทขาดอีกบาทขาดอีกหนึ่งบาทค่ะ โอเคเก่งมาก
ทำไมหนูเอาหนึ่งไว้แต่ เอาไปเอาก็ไม่ตัวใหญ่ๆที่หนูหนู
นั่งอย่างนี้นะค่ะ
หนูอยากงอหัว หนูอยากพิงตอนแรกหนูก็เอาขัดสมาธิ
หนูก็พิงอยู่ไงคะ
หนูขัดสมาธิหน่อย หนูก็ตัวนึง
จบนานได้ยังคะ เฮ้ย ตะกร้าหนึ่งค่ะ อ๋อยังเล่นไม่จบทำไมเปลี่ยนเกมคะ
ก็อยากหนูยังไม่ได้เปลี่ยนหนูหนูเอาบอกเลขอันอื่น หนู
ว้าว เอาอะไรดีคะ
ดูแมน
โอเค
เนี่ย เนี่ยหนาไหมน่ะ
อืม
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
เราหาตัวเลขที่เหมือนกันหรือเปล่าคะ ใช่ไหมคะ
เนี่ยอีกเนี่ย แปด
เราต้องหาเลขสิบแปดแล้วล่ะ
แต่ว่ามันไม่มี
เออเราต้องหาผลรวมลูก เราต้องเอาอะไรบวกกันให้ได้สิบแปดค่ะ ลองหาสิ
ห้าหก เจ็ด
ลองกดดูสักอันก็ได้ลูกสมมติกดเลขสิบดูกดเลขสิบดู
สิบ
ปึ๊บอ่าดูดูที่เขาจะรู้ได้เท่าไหร่สิบ ขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะได้สิบแปด
หกสี่
สิบแปดลบสิบ
สาม ขาดอีกสาม
ไม่ถูกค่ะ
บวกอีกเท่าไหร่ถึงได้สิบแปด
บวกอีกสี่
ลองกดสี่ดู
เหลือเท่าไหร่
สิบขาดอีกเท่าไหร่คะ
ขาดอีก
อีกเท่าไหร่ได้สิบแปดตอนนี้สิบเจ็ดแล้ว
สิบเจ็ดแล้วก็
สิบแปดหนึ่ง
เนี่ยเก่งจัง
ครบแล้วค่ะ เหลืออีกสองด่าน สิบห้าค่ะผมกดเลขอะไรบวกกันให้สิบห้าคะ
กดเลย
กดได้เลยค่ะ
สี่
บวกอะไรดีจ๊ะ
เนี่ยแล้วอะไร
ห้า
โอเค
ยี่สิบเอ็ด
แล้วบวกให้ได้ยี่สิบเอ็ดค่ะ อะไรดีนะ
โอ้โห
กดเลยหนูกดตัวเลขเลย
กดเลขอะไรก็ได้ลูก
สี่ สิบเอ็ด
ครบแล้วนี่ลูก
สิบเหรอ สิบบวกสิบเอ็ดเหรอ
ใช่จ้ะ เดินเราไปไหมจ๊ะ กดที่ snowman ค่ะ กระปัวอย่างนั้นแหละจ๊ะ
จะดูไป
ตัวอะไรกำลังวิ่งมาอ้าว
เพื่อนหนู
อืม
อันนี้เพื่อนหนูอันนี้ก็เพื่อนหนู
ดูที่ด่านนี้ทำอะไรจ๊ะ
เดินหัว โยนเลยเลยเลย
อืม
โยนเลยเลยเลยโยนเลย
ดูสิ
ไปไหนอ่ะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะ
ตัวอะไรบวกกันได้สิบสองนะ
ต้องต้องได้สิบบวกสองนะสิบบวกสองสิบบวกสอง
เก่งมากครับ
เย้
การจะตีโดนหน้าฟ้าหลายทีแล้วลูก
สองเจ็ดเหรอ
สองเจ็ดค่ะ
สิบ สิบเอ็ด
บวกอะไรดีคะ
สิบ
เท่าไหร่แล้วยี่สิบเอ็ดแล้วใครเท่าไหร่จ๊ะ
ค่ะ เขาจะให้นี่เหรอ
ยี่สิบเจ็ดตอนนี้เรามียี่สิบเอ็ดแล้ว ขาดอีกเท่าไหร่คะยี่สิบหกแล้วค่ะ
หนึ่ง
โอเค
ยี่สิบสี่เหรอ จะขาดสี่อ่ะสี่
อ๋อบวกอะไรดีนะสิบขาดอีกเท่าไหร่คะยี่สิบสี่
ขาดอีกสี่ ขาดอีกสี่อ่ะ
เลขอะไรดีนะลองบวกดูสิ
กดเลยลูก
ต้องการเลขสี่
มันไม่มีเลขสี่เราเอาเลขอื่นก่อนก็ได้ลูก
กด กดดูก่อน
แต่มันก็มีเลขสี่มาแล้ว รอก่อนนะเลขสี่ก็มาก็ได้เลขสี่
รอดูจะมีไหม
กดเลขอื่นก่อน ห้า สองหก
สิบเจ็ดแล้วลูก
เจ็ด
เก่งมาก
เย้
อืม ผมต้องการได้ยี่สิบสามลูก
สิบ
อืม
แปด
อืม
หายสอง
ขาดอีกเท่าไหร่คะ ขาดอีกห้าค่ะ
ต้องการสองอ่ะ หนูต้องการ
มันจะเลื่อนขึ้นมาข้างบนลูกเพราะมันหันหน้าจอลงมา โอเค